สวัสดีครับพี่เป็นน้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด ธันวาคมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้เพชรยินดีพรีเมียมที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับออกสตาร์ทเวลา สิบแปดนาฬิกา ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ให้รอ วันนี้ไปทำธุระมานะครับไปทำธุระมากลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเราไปกันเลยดีกว่านะครับเพชรยินดีพรีเมียมวันนี้ที่ราชดำเนินนะครับออกสตาร์ทเวลา สิบแปดนาฬิกานี่ก็เหลือเวลานิดเดียวแล้วนะครับคู่แรกโคชิกับทางด้านของเพชรสีแดง โคชิกับเพชรสีแดงโคชินอนักศิลป์โตเกียวววันชัย นักมวยไทยชาวญี่ปุ่นนะครับก็ คุ้นเคยเป็นอย่างดีอะล่าสุดมาแพ้สั่งฟ้า แต่การสั่งฟ้าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าสั่งฟ้าตอนนี้กลับมาคืนฟอร์มสั่งฟ้าตอนนี้กลับมาคืนฟอร์มและสั่งฟ้ากระดูกมันแข็งโป๊กวันนั้นทางด้านโคชิพลาดโดนนับด้วย โคชิกับสั่งฟ้าเนี่ยมันกระดูกคนละเบอร์กันอยู่แล้วนะครับอ่าโคชิ มวยขวาอาวุธครบจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายนะมีหมัดเนี่ยคอยรบกวนทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้หมัดนี่แหละต่อยท้องต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยท้องเพราะว่าเวลาเขาต่อยเนี่ยเขาไม่ได้ต่อยหมัดเดียวเขาต่อยทิ้งหลายๆหมัด นะครับต่อยท้องต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยท้องอย่างเงี้ยหมัดเนี่ยจะเป็นตัวทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้หรือว่าฝ่ายตรงข้าม โคชิได้หลากหลายวันนี้ต่อยกับเพชรสีแดงเปิดมาโคชิเป็นต่อเนี่ยหน้าลองเพชรสีแดงมากๆเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ ของพี่วีเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องอยู่ที่เดียวกับโฟวิลอยู่ที่เดียวกับวูคองนั่นแหละนะ ผลงานหลัง ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น เก่าเกมกระดูกดีกว่าด้วยเพียงแต่ว่าทางด้านของเพชรสีแดงเนี่ยมันไม่ถึงสั่งฟ้าหรอกนะครับทางด้านของเพชรสีแดงจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะเข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วเวทนี้เวทธรรมชาติของเพชรสีแดงด้วยหน้าลองคู่แรกวันนี้ลองเพชรสีแดงมาก่อนนะครับ แล้วก็คู่ที่สองไม่ต้องคิดเยอะเลยคู่ที่สองนะครับเทียนหลวงกับทางด้านของดาแบ้ คือดาแบ้เนี่ยเตี้ยล่ำลำหนักทุกคนรู้แล้วเปิดเกมท้าดวลชวนแรกชวนทะเลาะ ดาแม่ดาแบ้นะครับดาแบ้ของอ่าพี่โดงฉัตรชัยเดชานนท์นะครับ ดาแบ้ต้องลุ้นนับน็อกอย่างเดียวเท่านั้น ดาแบ้นะต้องกดหล่นกดหลับกดนับกดน็อกอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีทางเลือกให้มากมายนะครับถ้าไม่หล่นไม่หลับไม่นับไม่น็อกก็เทียนหลวงตัวเดียวยาวๆนะครับอ่าเทียนหลวงตัวเดียวยาวๆเลยนะครับ เทียนหลวงมันอยู่ในซองอยู่ในคาถาอยู่แล้วความเป็นมวยมีมากกว่านะครับทรงสีเสื้อหน้าเสือ ของเทียนหลวงทั้งหมดเพียงแต่ว่าเทียนหลวงวันนี้อย่างเดียวคืออย่าพลาด เทียนหลวงอย่างเดียวคืออย่าพลาดนะครับดาแบ้ล่าสุดแพ้ทัดในขณะที่เทียนหลวง นะก็ยังไม่แพ้ใครสามไฟแล้วนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับอ่า ชนะนอกเสือเพ่นชนะนอกสมิงเดชล่าสุดชนะชรัน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเทียนหลวงไม่พลาดหล่นหลับนับน็อกเทียนหลวงตัวเดียว แล้วก็ เด็ดที่สุดด้วยของรายการนะครับในรอบแรกของการถ่ายทอดสดมาถึงคู่ที่สามคู่รองของวันนี้ ศรีมาลัยกับพยัคฆ์ตะวันคู่นี้แก้มือล้างตาคาใจกันมาจากสนามมวยรังสิตไฟที่ผ่านมาวันนี้ยกมาที่ราชดำเนิน ศรีมาลัย นะนักเลงเข่ารุ่นพี่เก่าเกมกระดูกดี ในเหนียวดึบเลยแต่ฝีมือได้ในขณะที่พยัคฆ์ตะวันสามารถพยัคฆ์อรุณหรือว่าหลักหายลั่นศรีขอรภูมิ นะตัวนี้ผมบอกไปแล้วว่าตั้งแต่มาอยู่กับพี่ชาติ อยู่กับพี่สามารถพี่ชาติก็คือกล้องธรณีพยัคฆ์อรุณชื่อเล่นกับชื่อชาตินะ ดีวันดีคืนตั้งแต่มาอยู่ที่ค่ายพี่สามารถดีวันดีคืนเพียงแต่ว่าบารมีมันไปลองมันต่อยมาเยอะแต่บารมีรองบารมีมวยเนี่ยยังไงก็ต้องไปลองสีมาลัย วันนี้ผมไปที่ทางด้านของพยัคฆ์ตะวันเพราะว่ามันเด็ก หนุ่มร่างกายกำลังสด แล้วก็อย่างเหตุผลอีกเหตุผลก็คืออย่างที่บอกไปตั้งแต่มาอยู่กับพี่สามารถเนี่ยมันดีวันดีคืนจริงๆอยู่กับพี่ชาติเนี่ยดีวันดีคืนแต่ว่าถ้าใครจะเล่นซื้อขายก็ได้หลายตลบคราวที่แล้วต่อยเสร็จเนี่ยทางด้านของพยัคฆ์ตะวันหรือว่าหลักหายเนี่ยเป็นต่อแต่กรรมการชูสวนที่รังสิตวันนี้ต่อยกันมาอีกทีที่ราชดำเนินผมยังชอบทางด้านของพยัคฆ์ตะวัน คู่เอกเพชรนิรันดร์กับทางด้านของศิลธรรมนี่ก็แก้มือล้างตาคาใจ คราวที่แล้วก็เพชรยินดีเพชรยินดีพรีเมียมเมื่อสามสิบตุลาคมที่ผ่านมา ไฟที่ผ่านมานะต่อยกันที่เพชรยินดีพรีเมียมสามสิบตุลาคมที่ผ่านมานี่เองครับ นะวันนั้นเนี่ยทางด้านของศิลธรรมมันไปพลาดโดนนับแปดยกสอง พลาดโดนหมัดขวาปั้งเข้าไปทีเดียวก้นจำเบ้าเลยกรรมการนับเลย นะแล้วหลังจากนั้นเกมเปลี่ยนหลังจากนั้นเกมเปลี่ยนเลยศิลธรรมมันจะได้ได้เปรียบรูปร่างแต่กระดูกการผ่านมวยเป็นรอง นะวันนี้ต่อยกับเพชรนิรันดร์มาอีกทีเพชรนิรันดร์ก็อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วก้นกุฏิของพี่ชานเดช เจ้าของฉายาไอ้โรคจิตสมัยก่อนชานเดชสอพานทะเล นั้นในเหนียวดึบเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ต่อยมวยได้นิดหน่อยเก๋าเกมกระดูกขัดมันเลยนะวันนี้เพชรนิรันดร์อีกทีหนึ่งนะเพชรนิรันดร์อีกทีหนึ่งรอบที่สองนะครับ ชอบกล้องทับใครชอบตีเล็กก็ชอบไปผมชอบกล้องทับรอบที่สองลองทางด้านของบินลาดินมานะครับได้ออกตัวแล้วก็เพชรมงคลก็เคยต่อยกันมาแล้วนะครับอีกทีหนึ่งยอดกล้าไปก่อนแน่นะครับ เพชรชลธารลุ้นท้ายท้ายปลายปลายต้นต้นต้องทำใจนะครับเพชรชลธารนะครับคู่ปิดท้ายของวันนี้ลุ้นท้ายท้ายปลายปลายเพราะว่าทางด้านของยอดธง ซ้ายเตะตั้งขวางคาเลยนะครับไปที่ทางด้านของเพชรชลธารนะครับอ่านี่คือข้อมูลดีๆที่นำมารีวิวนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ